ไก่ไส้ง่อนร้อยที่ถูกลักษณะตามตำรา ให้เสียงบรรยายโดย อ.ชัย ไผ่ตัน ครับสวัสดีครับผมอ.ชัย ไผ่ตันนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องไก่ไส้ง่อนร้อยมีคุณสมบัติอย่างไรลักษณะเด่นอย่างไรมีหลากหลายเดี๋ยวผมจะบรรยายเอานะครับบรรยายเอาจะ พิมพ์เพราะใช้ภาพไม่ได้นะฮะใช้ภาพโดนแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดยิบเลยนะฮะเดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ ลักษณะไก่ไส้ง่อนตามตำราไก่ไส้ง่อนนิยมนำมาเลี้ยงมีสีดำสีเหลืองสีแดงสีขาวสีเขียว และสีเทา เรามาดูลักษณะเด่นและตามตำราว่าไว้ มีอะไรบ้าง มาดูกันครับ ปากใหญ่เป็นร่องหรือเรียกว่าปากชักร่อง ปากไม่ยาวมากจนเกินไป โคนปากใหญ่ กรามปากใหญ่แข็งแรงขอบปากลึกแข็งแรง ลิ้นไก่ควรจะบางเล็กเรียวไก่จะว่องไวปราดเปรียว ถ้าลิ้นหนาไก่จะเชื่องช้า แต่ลำโต ใบหน้า ถ้าเป็นทรงเหลี่ยมผืนผ้า จะดีมาก หัวคิ้วหรือโขนงหัวคิ้วใกล้ดวงตาและหัวคิ้วจะยื่นออกมาพอดีทำให้ดวงตาอยู่ลึกป้องกันดวงตาถูกกระทบได้ เหนียงหรือตุ้มใต้คางที่ดีไม่ควรมีเหนียงหรือถ้ามีเพียงเล็กๆไม่ใหญ่เกินไป ตา ถ้าพื้นรอบขอบตาดำหมายถึง รอบๆตาดำเป็นสีขาว แข้งกับปากต้องขาวด้วยควรเป็นไก่ในสีดำสีเทาสีแดง ตา ถ้าพื้นรอบขอบตาดำเป็นสีเหลืองแก่ ปากกับแข้งต้องดำ ควรเป็นไก่ในสีเขียวสีเหลืองสีเทาเป็นหลัก ส่วนรองลงมาเฉดสีอื่น ตา ถ้าพื้นรอบขอบตาดำเป็นสีเทา ปากกับขาควรเป็นสีดำเขียว ควรเป็นไก่ในสีดำสีเทาดำ ตา ลักษณะตาควรอยู่ลึก ตาทรงเรียวเป็นตากบ หัว ลักษณะหัวต้องมีหัวเล็กกว่าลำคอ หรือหัวเท่ากับคอ เป็นไก่ฉลาด ถ้าหัวใหญ่กว่าลำคอ ไก่ช้าแต่ลำโต หงอน ลักษณะหงอนควรเป็นปลายหงอนชี้ฟ้า จะเป็นไก่ว่องไว คอ ลักษณะคอควรมีกระดูกป้องคอถี่ ลูดดูจะลื่น ลำคอจะใหญ่ ยาวพอสมสัดส่วน ปีก ไก่ไส้ง่อนร้อย ทุกเฉดสี ควรมีขนปีกข้างละไม่ต่ำกว่า 18 เส้น ไก่สีดำ สีเทา ควรมีขนปีกไม่ต่ำกว่าข้างละ 18 เส้น เช่นกัน ควรมีขนปีกแซมขาวข้างละ 2-3 เส้น ถือว่าเป็นไก่ที่มีคุณสมบัติพิเศษ หาง ควรมีหางยาวแข็งแรง ปลายหางจะไม่แหลม ควรจะโค้งมน ถ้าหางสั้นไม่ควรเลือก เพราะไม่ว่องไวแต่ลำโต หลัง หลังไก่จะอยู่ระดับเดียวกันกับหัวปีก สังเกตได้จากเรียบเรียบราบแนวเดียวกัน ปีกจะไม่อยู่สูงกว่าพื้นหลัง อก อกไก่ต้องกลมคล้ายลูกมะพร้าว และเนื้อต้องเต็มอกและเนื้อแน่น ปั้นขา ปั้นขาต้องใหญ่เป็นมัด เนื้อแน่นเป็นแพ็ค เนื้อปั้นขาต้องนูนยื่นออกมาเห็นได้ชัด แข้งหรือขา ไม่ว่าแข้งขาว แข้งเขียว แข้งดำ ควรเป็นแข้งแบบแห้งๆ เหี่ยวๆ จะดีมาก นิ้ว นิ้วกลางควรมี 22 เกล็ด นิ้วก้อยควรมี 7 เกล็ด นิ้วต้องเรียวยาวเล็ก แห้งๆ ไม่อวบ ท่ายืน ควรยืนแบบหางตกอกตั้ง จะเป็นไก่หัวสูงคลุมบน ถ้ายืนแบบอกต่ำหางเสมออก จะเป็นไก่เชิงล่างมุดมัด ลำตัว ควรมีลำตัวยาวจับสองท่อน ช่วงหน้าและช่วงท้ายจะใหญ่กว้างพอๆกัน เป็นไก่ลำโตกำลังดีไม่มีตก เสียงขัน ก่อนจะขันลำคอต้องตั้งตรง ควรมีเสียงขันกังวานชัดเจน เสียงขันสี่พยางค์ เสียงสุดท้ายต้องลากเสียงยาวสูง ครับผมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับคนที่หัดเล่นไก่ คนที่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ พอมาดูคลิปนี้ จะรู้หมด เรื่องไก่ไส้ง่อนร้อย ลักษณะเด่นอย่างไรนะครับนำไปใช้ประโยชน์ฮะนำความรู้ไปใช้ประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ